สวัสดีจ้า พาทัวร์สไตล์ Duna วันนี้ครัว Duna จะทำอะไรเอ่ย เข้าครัวแล้วก็ต้องทำกับข้าวเนาะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เพราะว่าก่อนหน้านี้หน้านั้นน่ะ <laughs> มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ลูกชายเอาซาลาเปาเข้าไปในไมโครเวฟลืมเอากระดาษออก เพราะซาลาเปาแช่แข็งมา มันก็เลยไหม้กระดาษ แล้วควันก็เต็มบ้านเลย <laughs> ควันเต็มบ้านเลย เลยดูดดูดอากาศแล้วก็ยัง ยังไม่หาย วันนี้ Duna จะพาทำกากหมู อันนี้กากหมูทำไว้แล้ว เพราะว่าใช้เวลาในการเจียวนาน กากหมูกรอบๆกับถั่ว ถั่วฝรั่งก็จะเป็นสั้นๆอย่างนี้ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่ง อันนี้เป็นปลา อืม เป็นปลา น่าจะเป็นปลาย่างเกลือเฉยๆ น่าจะย่างเกลือเฉยๆ ไม่ได้ ไม่ได้จะทำอะไร ไม่ได้ทำแบบชูชีปลา เพราะว่าผัดพริกแกงถั่วนี่ก็พริกแกงอยู่แล้ว ก็คงจะทำแบบย่างเกลือ ย่างเกลือ เพราะว่า อืม ปลาเนี่ย แฟนเขาไม่ค่อยกินอ่ะ ฝรั่งเขาไม่ ไม่ ไม่ชอบกินปลา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกลัวก้างหรือว่าเป็นเพราะคาวกลิ่น กลิ่นของปลาหรือเปล่า เขาไม่ค่อยกิน มันเขาทำมาแบบเรียบร้อยไม่มีก้างหรอก อืม ชิ้นนี้ห้าร้อยกรัม ห้าร้อยกรัมนะ ก็นี่ลดราคาแล้ว ลดราคาแล้วเหลือสี่สิบเก้าโครน ก็ห้าสิบโครนก็ประมาณ ถ้าจะเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทนะ ลดราคาแล้วราคาจริงมันเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้คือเอามาลดราคาก็ว่าจะเอามาทำไอ้น้ำยาขนมจีน หรือไม่ก็ทำแกงส้ม อืม จะอร่อยมากเนื้อปลา เนื้อปลาสีขาวแบบนี้ แต่ว่ามัน มันยังไม่มีเมนู ยังไม่มี ไม่มีผัก เพราะว่าร้านเขาปิด อืม หยุด เออของเดนมาร์ก หยุดเทศกาลเดนมาร์ก ร้าน ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตจะ จะปิด จะปิดอยู่สองวัน เพราะว่าพฤหัสศุกร์เป็นวันหยุด หยุดเทศกาล เทศกาลเขาเนาะนั่นแหละ เทศกาลเขานั่นแหละ ก็พักเรื่องเครียดๆข่าวเมืองไทยเครียดๆก็มาดูพาทัวร์ทำกับข้าวนะคะ <laughs> ไม่ ส่วนใหญ่ก็จะทำกับข้าว คลิปก่อนๆก็กินข้าว ก็อาจจะเดี๋ยวเราซัมเมอร์ก็ได้อาจจะได้เที่ยวกัน พาเที่ยว คลิปของพาทัวร์ก็พากิน พาทำ พาเที่ยวนี่แหละ พาทัวร์ พาแซ่บ พาทำ คลิปในอาหารที่ถ่ายรูปใส่ลง YouTube อ่ะ เยอะมาก อืม ที่อยู่ใน YouTube ครัวไออยู่ใน ไอเข้าไปในไอกรุ๊ปของ ครัว Duna โอ้โห มีแต่อาหาร ทำทำไม่ใช่ทำหลากหลาย หลายประเทศนะ ก็ทำแต่อาหารไทยนี่แหละ สิ่งที่ทำคือ ซื้อ ซื้อกับข้าวของซูเปอร์ที่นี่ อย่างหมูอย่างเนื้ออะไรมันก็เป็น มันก็คล้ายๆของไทยอยู่แล้วเนาะ เราก็ทำเป็นอาหารไทย คือ adapt อาหารนั่นแหละ อืม โชคดีอย่างหนึ่งคือแฟนเขากินแต่อาหารไทย อาหารฝรั่งเราก็เราก็กิน อาหารฝรั่งก็กินขอให้ทำเป็น อาหารชาติอื่นก็ก็ก็กินก็เคยทำเพราะว่าดูจาก ดูจาก YouTube คนที่ทำ YouTube หลายประเทศเขาทำก็ เอามาทำตาม อืม ทอดหมูได้กรอบมาก ชอบเอาน้ำมันหมู จะเอาน้ำมันหมูทำกับข้าว ถ้าไม่น้ำมันหมูก็ น้ำมันมะกอก ส่วนน้ำมันพืชเอาไว้ทอด อืม อันนี้น้ำมันพืชที่เราทอดอาหารแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราก็มาใส่นี่ไว้ อืม เพราะเราไม่ได้ทอดอะไรหนักๆ อย่างส่วนมากก็จะทอดแบบพวกหมูพวกอะไรนิดๆหน่อยๆ ผัด ผัดพริกเอผัดหมูกรอบพริกแกงพริกแกงถั่วนี้ ไม่ได้ใส่กะทินะ ทุกคนจะใส่นม อืม จะใส่นม นมที่ของที่นี่แหละ นมไทยเดนมาร์กนี่แหละ <laughs> นมไทยเดนมาร์ก นมที่นี่ อืม ก็คือมันจะได้ หวานมัน เพราะว่าพริกแกงของเราเน่ะ เค็มอยู่แล้ว และพริกแกงก็พริกแกงมาจากไทย แต่เพียงแต่ใส่กระปุก เพราะว่าเมื่อกี้ไปเที่ยวก็ใส่กระปุกไว้ ส่วนใหญ่ชอบอยู่ในครัว ไม่ว่าจะคุยโทรศัพท์ หรือว่าวิดีโอคอลกับเพื่อนๆเนาะ วิดีโอคอลกับเพื่อนๆ แล้วก็ไอ้คอลกับคนที่บ้านหรือว่าโทรศัพท์คนที่บ้าน ก็จะอยู่ในครัวนี่แหละ สไตล์ Duna Duna ครัว Duna เนี่ย <laughs> อยู่ในในครัว นี่บอกยังว่าทำไมสระผมแล้วมาทำอาหาร ควันไม่ไม่ติดผมเหรอ ก่อนหน้านั้นน่ะ ลูกชายเอาซาลาเปาใส่ไมโครเวฟ ซาลาเปาแช่แข็งแล้วมันมีพลาสติก เอาออกไม่ได้ เพราะว่ามันแช่แข็งแล้วมันแข็งแล้วไมโครเวฟแค่สามนาทีมันไหม้ ควันเต็มบ้านเลย พอควันเต็มบ้านกลิ่นก็เต็มเลย ผมเนี่ย มีแต่กลิ่นควันจริงๆอ่ะ ถั่วผัดพริกแกงอ่ะ ชอบที่มันพริกแกงเยอะๆ อืม พริกแกงเยอะเกิน มันก็ดูแบบเค็ม แต่เราจะเอาน้ำตาลตัด อืม เราไม่ได้เอาชูรสนะ นะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ ไม่มีชูรส <laughs> ไม่ได้ใช้ ไม่ค่อยใช้ บางทีบางอย่างเราก็ บางอย่างก็ Duna ก็ใช้นะ ใส่ชูรสแบบพวกพริก พริกน้ำปลาอย่างเงี้ย แต่แฟนเขาก็กิน แต่ว่าเขาก็จริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใส่อันนี้เราผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะ ผัดในไฟอ่อนๆนะจ๊ะทุกคน บอกว่าทำอาหาร ทำอาหารให้น่ากิน ทำเสร็จแล้วก็แบบว่า บางทีจะจัดบ้านเหมือนร้านอาหาร เหมือนว่าเราที่บ้านเราเป็นร้านอาหาร จัดตกแต่งจานเงี้ยก็สวยดี ว่าทำไมไม่ทำร้านอาหาร มันยุ่งยากแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้สวยแล้วก็ได้เยอะขนาดนี้เนาะ ร้านอาหารเพราะว่ามันก็ต้องมีต้นทุนมาเยอะแยะ อืม ไม่ต้องสั่งของสั่งอะไรไม่รู้ว่า ใครจะกินอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าทำก็คงไม่ได้อะไรหนัก เพราะว่ามือถ้าทางจะมือหนัก <laughs> กะปริมาณให้ไม่ถูกนะ ว่า ราคาไอ้กล่องเท่านี้ต้องใส่ขนาดไหน เราก็คงคิดว่าทำเหมือนที่บ้านเราทำมันเนาะ ทำที่บ้าน ทำที่บ้านให้คนที่บ้านกินสบายใจกว่า บางทีอาจจะไม่ถูกปากถูกใจเขา อืม บางทีคนชอบชูรสเยอะชูรสน้อยอย่างเงี้ย ก็มันก็มีร้านอาหารมีทุกที่แหละ อืม ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาล น้ำตาล เขาเรียกน้ำตาลอะไร น้ำตาลก้อนอะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอะไรนะ เนี่ยจ้ะ น้ำตาลอ้อยป่ะ ใส่ไปเลย เราก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลทรายขาว สไตล์พาทัวร์ก็ อยู่ เรียกอะไร <laughs> ใส่ผ้าถุงอยู่บ้านนะทุกคน <laughs> บ้านๆอยู่บ้านๆ เคยใส่ผ้าถุงแล้วไปทิ้งขยะหน้าบ้านฝรั่งเห็นเขาก็ คิดว่าเป็นกระโปรงหรือเปล่าเนาะเขาก็มองเขาก็ยิ้มยิ้ม ก็ที่นี่เขาก็ใส่แต่กระโปรงเนาะไม่มีผ้าถุงผ้าถุง เดี๋ยวเรารอให้ ใส่นมนิดนึง เพื่อให้น้ำตาลละลาย ดูนมนี้ก่อนว่ามันใช้ได้ไหม ใช้ได้ ไม่ใช่อะไรที่ว่าใช้ได้แล้วไม่ใช้ไม่ได้นะทุกคน มาสโอ้ยไม่ได้ หมดอายุ นมหวานออกหวานหวาน ไม่เชิงว่าหมดอายุหรอกมันก็ไม่ได้เสียหรอกเพียงแต่ว่า มันนานแล้วมันอยู่ในตู้เย็นนานเป็นอาทิตย์แล้วที่เราไม่ได้กินเพราะว่าเราไปต่างจังหวัดกันไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ก็เลยไม่อยากจะ การใส่นมสำหรับถ้าเป็นหมูชิ้นหรือว่า เป็นไม่ใช่หมูกรอบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เราทำกระกรอบอย่างเงี้ยหมูกรอบสามชั้นกรอบอะไรเงี้ย ใส่นม ดีมากเลยสำหรับเอหมูชิ้นเนื้อชิ้นเพราะมันจะทำให้เอเนื้อนิ่มเนื้อนิ่ม ก็เหมือนเราที่เราตักมัดเอหมัก หมักเนื้อหมักอะไรนี่แหละทุกคน ถ้าเราหมักเนื้อกับ หมักเนื้อกับ กับนมนมสดเนี้ยมันก็จะจะทำให้ นิ่ม จะทำให้หมูนมสดนิ่มอืมอันนี้เรามาทำกับข้าวมันก็นิ่มเหมือนกันแล้วแล้วถ้าเราจะทำ จะทำราดหน้าเราหมักหมูไว้ก็ถ้าไม่ใส่ ไม่ใส่แป้งมันก็ใส่นมไว้มันก็จะ นิ่ม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเคล็ดลับหรือเปล่านะแต่สำหรับ Duna ทำแบบนี้ตลอดมันจะนุ่มนิ่มแล้วก็ อร่อย อร่อยในแบบฉบับตัวเองก็ไม่รู้นะ <laughs> คนอื่นอาจจะเฉยๆไม่อร่อยก็ได้ อืม เห็นทำน่ากินอย่างเงี้ยถ้าคนอื่นกินก็คือว่าไม่อร่อยเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ใส่ชูรส สองเราทำกับข้าวแบบจืดๆออกหวานๆด้วยซ้ำ ไม่ถึงกับหวานมาก หวานคือแบบแบบไม่ไม่ไม่เค็มเลย เพื่อความหอมอย่าลืมใบใบใบมะกรูดด้วยนะคะ ใบมะใบมะกรูดเรามีปัญหาเพราะว่าเขาใส่อุปกรณ์ อุปกรณ์ ถังอุปกรณ์ไว้บนตู้บน บนตู้แช่แข็งไม่สามารถยกได้ก็ไม่ต้องใส่ หรือว่ามีอันแห้งนะ อ่า เอาไม่ใช่ อืม เอา ใบมะกรูดแห้งของเราก็ไม่เห็น อันนี้เหมือนรสดีของฝรั่งเราก็ใส่นิดหน่อย เพื่อรสชาติที่ดี น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อชูรส เพื่อชูรสไม่ใช่ชูรสนะเพื่อชูรสว่าให้มันแบบออกหวานๆรสชาติ เค็มมันหวานให้มัน พอๆกัน ไม่ไม่อันใดอันใดอันหนึ่ง รุนแรงกว่ากัน <laughs> ไม่อันใดอันหนึ่ง ชิงกันชิงชิงกันมาเกิด นี่ ถ้ากลัวมันแห้งไปเราก็ใส่นมเพิ่มนะคะ ชิม อืม อร่อย ขนาดว่าใส่น้ำตาลแล้วนะทุกคน มันยังออกเค็มๆ เพราะว่าพริกแกงเค็มมาก น้ำตาลก็ยังไม่ละลายหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องใส่ต่อไปนี้ก็คือน้ำเปล่า ขนมก็เป็นนมหวาน น้ำเปล่านิดนึง เปิดน้ำก๊อกใส่เลย เอ๊ะ ใช้เลย เพราะน้ำก๊อกที่นี่กินได้ เปิดน้ำก๊อกกินได้เลยเดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ค่ะ เสร็จแล้ว กำลังเดือด แล้วก็เสร็จแค่นี้นะคะ คลิปนี้อย่าลืมเป็นกดไลค์ กด กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้Dunaด้วยนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่คอยติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบาย